นี้ผมจะขอพูดสั้นๆละกันนะครับผมเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวตัวละครใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่จะมาในส่วนตัวในอีกไม่กี่วันนะครับหลังจากตัวของ All Mission Number ยี่สิบเอ็ด กับตัวของ Suppression ซึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Naruto กับ Sasuke นะครับที่เป็นร่างฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีอนิเมะทีวีซีรีส์จากตัวของสตูดิโอที่ทำตัวของ Naruto นะครับแล้วก็ตัวของอาจารย์คิชิโมโตะซึ่งจะมาเป็นตัวละครพิเศษนะครับในเกม Naruto X Boruto Ninja Voltage ตัวของข้อมูลนี้เป็นข้อมูล Official นะครับย้ำว่าเป็นของทางการแล้ว ตัวเกมต้องบอกว่าทางตัวของบันไดนะครับประกาศไว้ตั้งแต่ช่วงที่ตัวของ figure สองตัวนี้ปล่อยออกมาแล้วจากตัวของสตูดิโอนะครับผมซึ่งก็เป็นการยืนยันชัดเจนครับว่าตัวของโตกับเกตเนี่ยจะมานะครับแต่ว่าน่าจะมาคู่กันนะครับเป็นตู้ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมาเป็นแยกเดือนนะครับหรือว่าจะมาแบบตู้คู่กันเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะแต่ก็แน่นอนว่ามาแน่ๆครับผมแล้วก็เป็น Official นะครับผมซึ่งก็เป็นร่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับคือร่างตัวของพิเศษฉลองนะครับผมหน้าตาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็นะครับอันนี้เป็น Official แล้วนะครับผมก็เก็บเงินเก็บเพชรของคุณไว้ในอีกประมาณ หกถึงเจ็ด วันต่อจากนี้นะครับตัวของโตกับเกก็จะมาโลดแล่นในตัวของเกม เอ็น เอ็กซ์ วี เอ็น วี ของเรานะครับผมก็ตามนั้นถ้าเกิดใครอยากทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับไปดูที่ตัวของเพจ Official ของตัวฉลอง ยี่สิบ ปีอนิเมะทีวีซีรีส์ของตัวนารูโตะได้นะครับผม search ตัวของ Google ก็ได้นะครับว่าตัวของ ยี่สิบ ปีอนิเมะซีรีส์นารูโตะนะครับผมก็จะเจอตัวของเพจ Official เลย มีบอกเกี่ยวกับเนื้อหาทั้งหมดครับไล่ตั้งแต่ตัวของโตบอยอาชิรามะจนมาถึงตัวของปัจจุบันนะครับผมก็มีการแจ้งไว้ให้หมดแล้วใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมไป search หาได้เลยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและซินไบเซอร์นะครับบ๊ายบาย